นักการเมืองตอนเป็นฝ่ายค้านนี่เก่งทุกคน
อืม
พอไปเป็นรัฐบาลเนี่ย สมองหล่นก่อนเข้ากระทรวง ก่อนเข้าทำเนียบ และพอพ้นจากตำแหน่งกลับมาก็มาเจอสมองก็ใส่กลับเหมือนเดิม อยู่ในแบบนี้ตลอด กระทรวงนะครับ ดี อี เนี่ย นั่งมาติดต่อกันถึงสองปี โดยพรรคการเมืองเดียวคนคนเดียว โดยส่วนตัวนี้รู้จักกันนะ
ค่ะ
ผมเองเห็นว่านะครับถ้าเขาปราบได้สี่สิบแล้วทำไมหกสิบที่ผ่านมาคุณไม่ปราบ
อืม
คือหลักที่สำคัญที่สุดก็คือว่า คุณได้ปราบสแกมเมอร์จริงหรือเปล่า
อืม
บ้านเมืองเราที่มันมีปัญหาเนี่ยนะครับหนึ่งก็คือกระทรวงดีอี สองกสทกสทช สามตำรวจไซเบอร์ สามหน่วยงานนี้นะครับ ไม่ว่าเว็บพนันเถื่อนมันเถื่อนทั้งนั้นนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเกิดมาไม่ได้เลย ถ้าสามหน่วยงานนี้ นะครับทำหน้าที่ จำได้ไหมคุณทักษิณไปพูดที่อุดรว่ารู้โทรศัพท์ทุกเครื่องเครื่องไหนโทรศัพท์เล่นการพนันออนไลน์บ้างรู้หมด
อืม
สแกมเมอร์ก็เฉกเช่นเดียวกันไม่ว่าเรื่องการฟอกเงินการหลอกลวงคน นะครับสารพัดสารพัน นะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้ทำหน้าที่
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับเมื่อเดินมาถึงตรงนี้เนี่ย พรรคเพื่อไทยนะครับที่แถลงเมื่อวานนี้
ค่ะ
คุณได้ปราบใครอย่างไหน บ้าง สอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณนับมาอย่างไร นะครับหกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นใครอยู่ตรงไหนอย่างไร เห็นไหม คือมันกลายเป็นว่าใช้วาทกรรมในการปราบณขณะนี้เนี่ยนะครับผมเสนอไปยังนายกรัฐมนตรีว่าในฐานะที่ตัวเองนั่งเป็นประธานในการปราบปรามสแกมเมอร์เนี่ย บุคคลในข่าวที่ออกมาพูดเรื่องนี้ต้องเรียกมาให้หมดให้ข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กโจ๊ก อัจฉริยะรังสิมันต์โรม หรือบุคคลอื่นใด นะครับรวบรวมข้อมูลพื้นฐานมาก่อน
ค่ะ
นะครับรวมกระทั่งเนี่ยนะครับคนที่ถูกข้อกล่าวหาต่างๆต้องมีการตรวจสอบทั้งปวงเป็นสารตั้งต้น ประเด็นต่อมาเนี่ยนะครับข่าวผมจะเท็จจะจริงผมยังตรวจสอบเพราะว่าทางการสหรัฐก็ยังเงียบกริบ ว่าได้มีการขึ้นบัญชีดำเนี่ยนะครับ คนไทยเนี่ย
ค่ะ
ห้ามเข้าสหรัฐมูลฐานความผิดเรื่องการฟอกเงิน
อืม
อยู่สิบเอ็ดคน
สิบเอ็ดคน
นะครับเฝ้าระวังติดตามอีกสิบสองคน
ค่ะ
ทำไมคุณไม่เปิดให้มาเป็นทางการ
อืม
นะครับก่อนหน้านี้เวลามีเรื่องราวอะไรก็ ถูกนำมาใช้ในทางแต่ว่ากรณีนี้เนี่ย
ค่ะ
สหรัฐต้องไม่นำมาใช้ในการต่อรอง
ค่ะ
เพื่อตั้งศูนย์สแกมเมอร์ที่อู่ตะเภา นะครับเพราะว่ามันมีเรื่องมิติความมั่นคงอย่างอื่น คือณวันนี้เอาจริงๆเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอดีตนายกกี่คน นะครับเพราะโดยข้อเท็จจริงนั้นเนี่ยนะครับคนที่ทำธุรกรรม
ค่ะ
นะครับหรือเปิดประตูให้ทำธุรกรรม
ค่ะ
ล้วนเกี่ยวข้องกันทั้งนั้น
อืม
นะครับโดยเฉพาะเงินที่เป็นเงินเนี่ยนะครับไม่ว่าคริปโตหรือตระกูลอื่นใดทั้งหลายนะครับที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเนี่ยเปิดประตูรูปแบบต่างๆซึ่งความจริงที่คนที่ออกมาขับเคลื่อนเขาก็ระบุชัดเจนอยู่แล้วว่าใครไปห้ามใครไปเตือนใครไปหยุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับควรที่จะตรวจสอบย้อนหลังกันทั้งหมด เพียงแต่ว่านะครับจะทำเมื่อไหร่แต่ผมยืนยันว่า ถ้าคุณอนุทินฐานะนายกรัฐมนตรีไม่ทำเรื่องนี้นะ
ค่ะ
กับเรื่องดินแดนนะ
ค่ะ
นะครับ จะคิดไปต่อสี่ปีข้างหน้าแต่ถ้าทำเรื่องนี้สำเร็จคุณมีสิทธิ์ไปต่อสี่ปีข้างหน้า
ค่ะ
คือวันนี้เนี่ยนะครับ คือผมเองก็เห็นความประหลาดอยู่นะ คือพรรคประชาชนที่ออกมาขับเคลื่อนเนี่ยนะครับ
ประหลาดยังไงคะ ค่ะ
คือคุณต้องไม่ลืมว่า ที่มาทั้งหมดมาจากคุณนะ
มาจากพรรคประชาชนเหรอคะ
ผล ก็ร้อยเอกธรรมนัสที่คุณฟาดเขาโครมโครม
อ่า
มาไม่ได้เลยถ้าคุณไม่ยกมือให้คุณอนุทิน
อ๋อที่
คุณเนี่ยตั้งมาเอง
อ๋อ
นะครับแล้วก็มาฟาดเองและ
ที่พรรคประชาชนโหวตให้ภูมิใจไทยอ๋อค่ะ
และคุณทำได้ดีกว่านี้ นะครับก็คุณก็เดินไปบอกคุณอนุทินดิ
ค่ะ
นะครับและความจริงก็คือว่า อ้าวเรื่องนี้ไม่คิดมาก่อนนะ
อืม
ก็อ่านก็เห็นกันอยู่แล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเหมือนปั้นเองทุบเองจัดการเองอย่างนี้การเมืองมันแค่นี้ไม่ได้ไง
ก็เลยทำให้ประชาชนสงสัยว่าเรื่องของปัญหาสแกมเมอร์เนี่ยถูกเอามาเป็นเครื่องมือทางการเมืองหรือเปล่า
มันไม่จบวันนี้ก็แค่เล่าสู่กันฟัง
แค่เราสู่กันฟังเหรอ
เหมือนกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็เล่าสู่กันฟังไม่ยอมเดินตาม ตามข้อกฎหมาย
ไม่ยอมขยายผลไม่ยอมทำให้ถูกต้องตามกฎหมายอย่างอย่างรายชื่อที่คุณจตุพรบอกว่าสหรัฐเปิดมา สิบเอ็ด คนห้ามเข้าประเทศ
ข่าวทางทางการข่าวทางการข่าว
ทางการข่าวใช่ไหมเฝ้าระวัง สิบสอง คนเนี่ยแสดงว่ามันมีรายชื่อแต่ไม่มีใครเอามาเปิดเผยเลยเหรอคะ
ถูกต้องก็คือแม้กระทั่งทางการอังกฤษเอา
อ่า
นะครับเกาหลีใต้อะไรตัวเลขชื่อบุคคลอะไรเกี่ยวข้อง
ค่ะ
มีอย่างนั้นทางการสหรัฐมันจะยึดทรัพย์ของไอ้เฉินจื้อ
อืม
สี่แสนเก้าหมื่นล้าน
อ่า
ที่พี่รังสีบอกอะถ้าเงินสีเทามันมายึดประเทศ ความจริงเอาเอาแค่สามหมื่นล้านเอาไอ้นู่นสี่แสนเก้าหมื่นล้านนะครับมูลค่าเอาแค่สามหมื่นล้านเนี่ยไอ้นี่เบ็ดเสร็จเลยนะไอ้นี่แบบยึดแบบเหลือเฟือเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จบแล้วเอาเงินดำก็ตัวสเกลมันใหญ่ถึงสี่แสนเก้าหมื่นล้านนี่เจ้าเดียวนะครับและมีคนที่เกี่ยวข้องเราลองดูปฏิทินเรื่องการซื้อเสียงในการเลือกตั้งเนี่ยครับแต่ละครั้งเนี่ยลองมาคำนวณดู
ค่ะ ค่ะ
เงินเท่านี้ยึดประเทศได้แล้วเอาเงินเทาเงินดำ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมาตรการการปราบปรามนั้น
ค่ะ
มันควรจะมีประสิทธิภาพเนี่ยนะครับและมีความเด็ดขาดส่วนพรรคเพื่อไทยซึ่งมีความเก่งกาจหลังจากพ้นวาระจากการเป็นรัฐบาล
อ่า ค่ะ
คุณชี้ให้เห็นหน่อยว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่คุณรู้ว่าว่าคุณรู้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคุณต้องรู้ดิว่าว่าเป็นใครทำไมคุณยังปราบไม่ได้แถลงกันมาให้หมด
เอาเฉพาะหลังจากการเลือกตั้งปี หกหก นะมาจนถึงวันนี้ปี หกแปด นะคะ นักการเมืองแต่ละคนเนี่ยที่วนเวียนอยู่ทั้งเคยเป็นฝ่ายพรรคร่วมรัฐบาลตอนนี้เป็นพรรคฝ่ายค้านหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมาเป็นรัฐบาลดูเหมือนเขาก็มีความเกี่ยวพันกันเหมือนกับรู้ไส้รู้พุงกันมาหมดเลยนะคะ ใช่ไหมคะแล้วเขา ไม่เปิดเผยข้อมูลชัดเจนประชาชนโดนหลอกอยู่แล้วทุกวันนี้
ก็ที่ผมบอกไงทุกอย่างมันสะดุดหมด
สะดุดเพราะอะไรคะ
แล้วก็ดึงเกมก็มันที่คุณตาพูดเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
ก็มันเกี่ยวพันกันหมดอ่ะ
เกี่ยวพันกันหมดใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองไหน
ถูกต้องครับ ได้มันถึงว่าจะเปล่าก็ไม่กล้าจะถอยหลังก็โดนด่า
อืม อืม
ถูกไหมครับเพราะนั้นมันก็ต้องมาแบบนี้เพราะแต่ว่าสิ่งที่ผมกลัวเนี่ยก็คือว่าถ้าไอ้เงินตัวนี้มันเข้ามาสู่การเลือกตั้งปีหกเก้าอ่ะ
อืม
แล้วเขาจะเอาให้ได้อ่ะ เขาอาจจะแจกหัวละห้าพันก็ได้ เป็นไปได้เพราะเงินมันได้มาง่ายแล้วเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดเขาได้ประเทศไทยเนี่ยมันเป็นแหล่งฟอกเงินอย่างดีของเขา